สวัสดีครับ อี พี นี้ผมมีสมเด็จ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ มีคราบกุ คราบกุบางๆนะครับ แต่ว่าพิมพ์ทรงก็คล้ายๆวัดระฆังนะครับ เพราะว่าซุ้มใหญ่นะครับ พิมพ์ทรงนี้พิมพ์ทรงเจดีย์ คล้ายๆวัดระฆัง แต่ว่ามีคราบกุ นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆพระสองคองประมาณนั้นครับ จะเป็นบางขุนพรหมก็ได้ วัดระฆังก็ได้ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าผมไม่ฟันธงนะครับ นี่ครับ มีคราบกุ นี่ครับ คราบกุ ครับ คราบกุ คราบกุบางๆนะครับ ส่วนนี้ แล้วก็จะมีพวกเม็ดมวลสารนะครับ ออกสีขาวๆ เห็นไหมครับ ก็จะมีสีดำ แล้วมีคราบกุ ซุ้ม ซุ้มค่อนข้างใหญ่นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มี ช่อง ด้านเกตนะครับ ตรงโซนเกตก็ จะมีรอยกระท้อนนิดนึง ก็จะเป็นเห็นเนื้อสีขาว เดี๋ยวผมขึ้นกล้องให้ชมอีกครั้งนะครับ จะได้เห็นความคมชัด นี่ขอบตัดนะครับ ขอบตัดด้านนี้ก็ ก็มีคราบ ออกสีน้ำตาลเหลืองๆ คล้ายคราบกุนะครับ สวยงามครับเก่า สวยงามครับ นี่ด้านหลังครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ มีรอยคราบ คราบกุพวกนี้แข็งนะครับ สะกิดแทบไม่อยากจะออกเลยครับ นี่ก็เป็นคล้ายๆ คล้ายๆเปลือกหอยหรือเปล่าประมาณนั้นละครับ หรือว่าเม็ดปูนอะไรหรือ เป็นสีขาวๆครับ นี่ก็จะเป็นเม็ดดำ นี่ครับ เม็ดมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับ องค์นี้ครับ ก็จะมี คราบปกคลุมนะครับ คราบกุปกคลุมนี่ ขอบตัดอีกด้านหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เห็นความเก่าเลย ดูขอบด้านบนนิดนึงนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมขึ้นกล้องให้ชมนะครับ เดี๋ยวดู ดูนิดนึงครับผม เห็นไหมครับคล้ายๆฟองเต้าหู้เลยครับคราบกุครับ สะกิดไม่อยากจะอ่อนครับตรงนี้ค่อนข้างแข็ง จะเป็นสีน้ำตาลเห็นไหมครับที่ผมบอกว่า ด้านบนเกศก็จะมีรอยกระเทาะ เล็กน้อยนะครับเราจะเป็นเนื้อสีขาว นะ เห็นไหมครับจะมีคราบแล้วก็มีพวกเม็ดมวลสาร กระจายอยู่ทั่วเลยครับ นี่ครับ นะครับผมไล่ให้ดูเลยครับ ก็จะมีรอย ยุบย่นรอยย่นรอย ของเม็ดมวลสารนะครับเป็นเม็ดเม็ดดำๆไหมครับเป็นรูเป็น รูพุนนะครับ นี่ฐานชั้นแรกเห็นไหมครับ มีรอยเชื่อมของ ของเนื้อครับมา ตรงมุม มุมเส้นเส้นซุ้มครับ ทั้งสองด้านเลยครับผม นี่ครับ เหมือนกัน เห็นไหมครับเนื้อเก่ามากครับ มีเม็ดมวลสารประปรายนะ ดูขอบตัดนะครับให้ดูขอบตัดด้าน นี่ครับ รอย คล้ายๆรอยแตกรอยโดยธรรมชาตินะครับ รอยแยก อาจจะความเก่าของเนื้อ เนื้อมวลสารแล้วก็ทำให้ เนื้อยุบย่นไปครับคล้ายๆคราบกุด้วยนะครับผม นะครับมีเม็ดดำเม็ดขาว ดูอีกด้านหนึ่งครับผมขอบตัดอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ สวยเลยครับ ลองพิจารณาดูครับผม มาดูด้านหลังครับสวยสวยคลาสสิก เห็นไหมครับเม็ดมวลสารค่อนข้างเยอะแล้วก็มีรอยพุน รอยรู เม็ดสีดำสีขาวนะครับ สีน้ำตาลก็มีนะครับเป็นคราบ คราบที่เคลือบอยู่ ครับรอยหลุดของเนื้อมวลสารก็มีนะครับ นี่ครับเม็ดดำก็มีเอ้ยเม็ดขาวเม็ดแดงก็มีครับนะฮะ ออกแดงๆ สีดำคล้ายๆก้านธูปนะครับ สวยครับสวยสวย นะครับเม็ดมวลสารเริ่มเลยครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ลองติดต่อมาดูครับ มีราคาในใจยังไงก็ลองคุยกันได้ครับ ลองมาคุยกับผมได้ครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผม ให้เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เอาไว้ที่ช่อง YouTube นะครับ สนใจก็ลองติดต่อมาได้ครับมาสอบถามราคากันได้ครับ สมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ สวยงามครับผม นี่ครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ ขนาดมาตรฐานของ สมเด็จ นะครับ ยังไงก็ลองติดต่อมาดูครับผม ขอบคุณครับ